สวัสดีค่ะ มาพบกับวัลย์ สวนครัว วันนี้ก็จะพามาชมไม้ประดับที่วัลย์ สวนครัวได้นำดินที่ผสมปุ๋ยหมักมาใส่ ต้นไม้ประดับค่ะ ว่าการเปลี่ยนแปลงของไม้ประดับที่ได้นำดินมาใส่ไปนะคะ นี่ค่ะ ดินที่ผสมแล้วใส่ลงไป ที่โคนต้นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ใบของเขา นี่ก็คือต้นเขียวหมื่นปี แตกพุ่มงามสวยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ทรงพุ่มใหญ่ขึ้น เยอะมากๆเลยค่ะ ต้นนี้ก็คือต้นเงินเต็มบ้าน นี่ค่ะ ใบของเขา ส่วนต้นนี้ก็คือเศรษฐีใหม่นะคะ ใส่ดินลงไปแบบนี้นะคะ ใส่ดินที่วัลย์ สวนครัวผสมปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะคะ สูตรนี้นะคะ ดินสูตรนี้นะคะ นำมาใส่ไม้ประดับ ก็จะมีความสวยงามเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ต้นไม้จะเป็นตระกูลใบเขียว รวยล้นฟ้านี่ค่ะ ต้นรวยล้นฟ้า หลังจากที่ใส่ไปทำแล้วก็นำมาใส่นะคะ สวยงามดีนะคะ ใบวัลย์ สวนครัวก็ปลูกไม้ประดับทดลองเอาดินสูตรนี้มาใส่ดูนะคะ ใส่แล้วก็ได้ผลดีเหมือนกัน โดยที่ไม่ต้องใส่ปุ๋ย แล้วก็ใช้ดินที่เราปรุงสำเร็จแล้วนี่ค่ะ ที่ทำเองนะคะ มาใส่ นี่นะคะ แตกหน่อดีมากๆนี่ค่ะ ต้นนี้ก็สวยมากเลยค่ะ แตกใบใหม่ ออกดอกด้วยนะคะ ต้นนี้ ดูใบของเขานะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ ความใบก็แตกไวขึ้นกว่าเดิมอีกนะคะ หลังจากที่ใส่ไปไม่นาน ความสวยของใบ สูตรก็ทำง่าย สะดวกในการนำมาใช้จริงๆค่ะ ใช้แล้วก็ทำให้ไม้ต้นไม้ที่เราปลูกสวยงามดูต้นนี้ค่ะ สวยจริงๆเลยค่ะ สีใบรวยล้นฟ้า แสงเงินแสงทอง สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆครั้งต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ